ในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาพบการติดเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มเด็กเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดภาพสะเทือนใจพ่อแม่ผู้ปกครอง ทั้งกรณีที่ต้องใช้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นโรงพยาบาลสนาม หลังพบเด็กเล็กติดเชื้อ 16 คน และกรณีคลิปเด็กน้อยขนของใช้ส่วนตัวเดินไปขึ้นรถพยาบาลเพียงลำพังเพื่อไปรักษาตัว ล่าสุดที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่พบทารกอายุเพียง 22 วันต้องกักตัวเพื่อรักษา โดยในเชียงใหม่พบเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีติดเชื้อมากถึง 99 คน แพทย์หญิงสุภารัตน์ กาญจนวนิช กุมารแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิ โรงพยาบาลนครพิงค์ ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ถึงวันที่ 27 เมษายน 2564 มีผู้ป่วยสะสม 3,359 ราย เป็นการติดเชื้อในครอบครัวค่อนข้างมาก และเป็นเด็กอายุน้อยกว่า 12 ปีถึง 99 ราย หรือคิดเป็นร้อยละ 2.9 แม้ว่าผู้ป่วยเด็กส่วนใหญ่มักไม่มีอาการรุนแรงเมื่อเทียบกันกับผู้ใหญ่ แต่ถ้าหากเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่า 1 ปีที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ โรคปอด หรือมีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้โควิดรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ การดูแลผู้ป่วยเด็กในจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการมอบหมายให้ทีมกุมารแพทย์โรงพยาบาลนครพิงค์เป็นหลักในการดูแล และคอยให้คำปรึกษากรณีของเด็กติดเชื้อ ที่ผ่านมาให้การรักษาผู้ป่วยเด็กกลุ่มนี้ไป 12 ราย พบว่าเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า 1 ปีถึง 9 ราย อายุน้อยที่สุดเพียง 22 วัน อาการโควิด -19 ของเด็กส่วนใหญ่มีอาการระดับปานกลาง 8 ราย คือมีผลเอ็กซเรย์ปอดที่ผิดปกติ แต่ไม่มีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ มีเด็ก 1 รายที่มีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ และมีเด็ก 2 รายที่มีความเสี่ยงแต่ไม่มีอาการ ในเด็กจำนวน 12 รายนี้ อาการพบบ่อยได้แก่น้ำมูกร้อยละ 82 มีไข้ร้อยละ 45 นอกนั้นมีอาการถ่ายเหลว ทานได้ลดลง เล่นลดลง ซึม หรือมีผื่น ในรายที่มีอาการหรือมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรครุนแรง จะให้การรักษาด้วยยาต้านไวรัส ฟาวิพิราเวีย หลังจากที่ได้ให้การรักษาด้วยยาเด็กทุกรายมีอาการดีขึ้น การที่เด็กป่วยโควิด -19 มีผลกระทบทั้งร่างกายและจิตใจ สังคมเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่ทีมแพทย์และพยาบาลผู้รักษาจำเป็นต้องมองให้รอบด้าน เช่น กรณีที่ตรวจพบเด็กติดโควิด -19 แต่พ่อแม่ตรวจไม่พบเชื้อ กรณีของพ่อแม่ตรวจพบโควิด -19 แต่เด็กไม่ติดเชื้อ ทั้งนี้หลักการควบคุมโรคจำเป็นต้องแยกเด็กและกักตัวอย่างน้อย 14 วัน ซึ่งการกักตัวเด็กเล็กส่งผลกระทบทางด้านจิตใจ ทั้งการถูกจำกัดพื้นที่ การที่ต้องแยกจากพ่อแม่ โดยเฉพาะเด็กเล็กที่ยังดูแลตัวเองไม่ได้สำหรับเด็กก่อนวัยเรียน การได้รับเชื้อของเด็กกลุ่มนี้เกิดจากผู้ใหญ่นำเชื้อมาติด จึงอยากจะให้ผู้ใหญ่ป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันตัวท่านเองและเด็กๆที่ต้องลำบากติดมาจากท่าน แล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกัน พอมาถึงตรงนี้รายการคนหลังข่าวอยากขอนำข้อมูลเกี่ยวกับโควิดในเด็กจากศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์เสน่ห์เจียสกุลกุมารแพทย์ด้านโรคติดเชื้อโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชศรีนครินทร์มาฝากกันค่ะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ตลอด 1 ปีที่ผ่านมาพบเด็กที่ติดเชื้อประมาณ13%ของผู้ป่วยทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่จะมีอาการไม่รุนแรงหรือไม่มีอาการเลยและพบน้อยมากที่เด็กติดเชื้อแล้วมีอาการรุนแรงและต้องเข้ารับการรักษาตัวในหอผู้ป่วยวิกฤตหรือใช้เครื่องช่วยหายใจแต่อย่างไรก็ตามเด็กก็มีแนวโน้มที่จะเกิดอาการรุนแรงหรือมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้หากผู้ป่วยเด็กคนนั้นมีภาวะอ้วนเป็นโรคเบาหวาน โรคหอบหืด โรคหัวใจพิการแต่กำเนิด โรคพันธุกรรมเมตาบอลิก หรือภาวะผิดปกติทางระบบประสาท ส่วนในเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า 1 ขวบ ถ้าหากว่าติดโควิด -19 จะมีอาการมากกว่าเด็กโต เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายยังพัฒนาได้ไม่ดีพอ และช่องทางเดินหายใจยังมีขนาดเล็กพูดให้เห็นภาพที่ชัดเจนนั่นก็คือจะมีลักษณะเหมือนเด็กที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ซึ่งจะมีปัญหาของระบบทางเดินหายใจส่วนเด็กที่ได้รับวัคซีนป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียที่รุนแรงก็จะป้องกันได้เฉพาะเชื้อที่วัคซีนป้องกันไปเท่านั้น เด็กติดเชื้อก่อโรคโควิด -19 ได้อย่างไร สภาพแวดล้อมที่เด็กจะติดเชื้อได้ก็ไม่ต่างจากในผู้ใหญ่นั่นคือการอยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้ออยู่ในพื้นที่ที่มีผู้คนรวมกันมากพบปะผู้คนโดยไม่มีการป้องกันโรคไม่สวมหน้ากากอนามัยไม่ทำความสะอาดร่างกายไม่รักษาระยะห่างผู้ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อทั้งที่มีและไม่มีอาการก็อาจติดเชื้อได้ถ้าหากไม่มีการป้องกันการติดเชื้อที่เหมาะสมและดีพอไม่เว้นแม้แต่พ่อแม่ก็อาจติดเชื้อจากลูกที่ป่วยได้ ทั้งนี้องค์การอนามัยโลกหรือ WHO และศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ CDC ได้ให้คำแนะนำแนวทางสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กในการป้องกันการแพร่เชื้อจากเด็กที่ติดเชื้อไปสู่บุคคลอื่นไว้ดังนี้ค่ะ การดูแลและล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอสอนเด็กให้รู้จักล้างมืออย่างถูกต้องตามมาตรฐาน 7 ขั้นตอนหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่อย่างถูกวิธีนานอย่างน้อย 20 วินาทีหรือใช้แอลกอฮอล์ล้างมือที่มีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า70%ปฏิบัติตัวให้ถูกสุขลักษณะไอจามต้องปิดปากและจมูกด้วยการงอศอกหรือใช้กระดาษชำระปิดจากนั้นให้นำไปทิ้งในที่ที่เหมาะสมและล้างมืออีกครั้งเพื่อทำความสะอาดหลีกเลี่ยงการเอามือไปสัมผัสบริเวณตาจมูกปากให้เด็กล้างมือด้วยน้ำและสบู่ทันทีที่กลับเข้าบ้านหลังใช้ห้องสุขาและก่อนรับประทานอาหารรวมถึงพ่อแม่ต้องดูแลความสะอาดก่อนจัดเตรียมอาหารด้วย การเว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับบุคคลอื่นในบ้าน ทั้งเด็กและสมาชิกในบ้าน ให้เว้นระยะห่าง 6 ฟุตหรือ 1 เมตรกับบุคคลอื่นที่ไม่ได้อยู่ในบ้าน กรณีที่มีเด็กคนอื่นมาที่บ้าน ควรให้เด็กเล่นกันนอกบ้าน และเว้นระยะห่าง 6 ฟุต หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีการใช้ของเล่น หรืออุปกรณ์ร่วมกัน เช่นลูกฟุตบอล บาสเกตบอล และอื่นๆ การทำความสะอาดและฆ่าเชื้อภายในบ้าน ใช้สบู่กับน้ำสะอาด หรือแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นไม่ต่ำกว่า70%หรือน้ำยาที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อได้ โดยผสมกับน้ำในอัตราส่วนที่ถูกต้อง เช็ดทำความสะอาดบริเวณดังต่อไปนี้ พื้นผิวบริเวณที่มีการใช้ร่วมกันทุกวัน และบริเวณที่มีการสัมผัสบ่อย เช่น ผ้าปูโต๊ะ ลูกบิดประตู มือจับประตู เก้าอี้ สวิตช์ไฟ รีโมทคอนโทรล เครื่องใช้ไฟฟ้า หน้าต่าง โต๊ะ ห้องน้ำ อ่างล้างมือเป็นต้น บริเวณที่สกปรกได้ง่าย เช่น โต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อม โต๊ะอาหาร พื้นผิวบริเวณที่เด็กสัมผัสบ่อยๆ เช่น ขอบเตียงนอน โต๊ะวางของเล่น หรือของเล่นต่างๆ โดยเฉพาะของเล่นเด็ก ชนิดที่เด็กอาจหยิบใส่ปากได้ ให้ทำความสะอาดโดยใช้สบู่และน้ำสะอาด และระวังอย่าให้มีคราบสบู่ตกค้าง ในกรณีที่จำเป็นต้องดูแลเด็กที่ติดเชื้อโควิด -19 ให้พ่อแม่ผู้ปกครองล้างมือทุกครั้ง หลังจากที่จับต้องสิ่งของและของเล่นที่เด็กใช้ รวมถึงหลังเปลี่ยนผ้าอ้อมหรือผ้าปูเตียงเด็ก เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสเชื้อ และควรรักษาระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ การสวมใส่หน้ากากอนามัย แนะนำให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกนอกบ้าน หรือไปในที่สาธารณะ หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดบุคคลอื่น แนะนำให้เด็กอายุ 2 ขวบขึ้นไปสวมหน้ากากอนามัย เมื่อต้องอยู่ท่ามกลางบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัว ไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ หรือเด็กที่มีปัญหาด้านการหายใจ รวมถึงเด็กที่อยู่ในสภาพที่ถอดหน้ากากเองไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย เนื่องจากระบบทางเดินหายใจของเด็กยังพัฒนาไม่เต็มที่ เด็กอาจจะขาดออกซิเจนและเป็นอันตรายได้ควรใช้การเว้นระยะห่างอย่างต่ำ 2 เมตร หรือเอาผ้าคลุมรถเข็นที่มีเด็กนอนอยู่แทน ที่สำคัญที่สุดคือควรพาเด็กไปรับการตรวจสุขภาพและรับวัคซีนตามนัด โดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ โดยเลือกรับบริการเฉพาะสถานพยาบาลที่แยกบริเวณเด็กป่วยกับเด็กไม่ป่วยออกจากกัน ไม่ให้ปะปนกันอย่างชัดเจน สุดท้ายนี้พ่อแม่ผู้ใหญ่ในบ้านควรปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กๆสามารถทำตามได้ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเผยผลสำรวจอนามัยโพลระบุผู้ที่มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุและเด็กเป็นกลุ่มเสี่ยงในครอบครัวถ้าหากติดเชื้อจะมีอาการหนักแนะดูแลเข้มตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยได้เปิดเผยผลสำรวจอนามัยโพลต่อประเด็นความกังวลของประชาชนต่อการติดเชื้อโควิด -19 ในครอบครัวระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 เมษายน 2564 พบว่าครอบครัวร้อยละ 55.2 มีกลุ่มเสี่ยงที่ต้องระวังจากการติดเชื้อโควิด -19 ในจำนวนนี้เป็นครอบครัวที่มีผู้ป่วยเป็นโรคประจำตัวร้อยละ 66.3 เป็นครอบครัวที่มีผู้สูงอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปร้อยละ 61 และเป็นครอบครัวที่มีเด็กเล็กอายุ 0-5 ปีร้อยละ 36.2 ข้อมูลของกรมอนามัยที่ผ่านมาพบว่าอัตราการเสียชีวิตของผู้สูงอายุในช่วงสถานการณ์โควิด -19 คิดเป็นร้อยละ 53 และเสียชีวิตมากที่สุดในช่วงอายุ 60-69 ปี ซึ่งผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 มีโรคประจำตัว โดยพบป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงร้อยละ 36 รองมาคือโรคเบาหวานร้อยละ 28 โรคไตร้อยละ 18สำหรับกลุ่มเด็กพบว่าตั้งแต่มีการระบาดโควิดระลอกแรกจนถึงปัจจุบัน มีเด็กปฐมวัยแรกเกิดถึง 6 ปีติดเชื้อโควิด 592 ราย ส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับครอบครัว ติดเชื้อจากการสัมผัสใกล้ชิด และยังพบอีกว่า60%ของผู้ติดเชื้อในกลุ่มเด็กเกิดขึ้นในช่วงการระบาดระลอก 3 พ่อแม่หรือผู้เลี้ยงเด็กควรสร้างสุขอนามัยที่ดีด้วยการล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนสัมผัสกับเด็กสวมหน้ากากป้องกัน หากผู้เลี้ยงเด็กมีอาการไม่สบาย หรือเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ให้งดเข้าใกล้ทารกหรือหอมแก้มเด็ก ผลการสำรวจอนามัยโพลยังพบด้วยว่าประชาชนร้อยละ 56.3 จะรู้สึกกังวลมาก ถ้าหากพบว่ามีคนในชุมชนหรือเพื่อนบ้านติดเชื้อโควิด -19 โดยเรื่องที่กังวลมากที่สุด หากมีคนในบ้านมีประวัติสัมผัสเสี่ยงสูง คือกังวลว่าตนเองและคนในครอบครัวจะติดเชื้อตามร้อยละ 66 รองลงมาคือหากผู้สูงอายุในบ้านติดเชื้อจะป่วย และมีอาการรุนแรงร้อยละ 12.5 และกังวลว่าเด็กหรือผู้สูงอายุจะไม่มีคนดูแลร้อยละ 7 ดังนั้นถ้าหากพบตนเองเป็นผู้มีความเสี่ยงสูง หรือเป็นผู้แยกกักตัวและอาศัยอยู่ภายในบ้าน ร่วมกับผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้สูงอายุและเด็ก เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อจากตนเองไปสู่บุคคลอื่น ควรต้องปฏิบัติตามคำแนะนำดังนี้ค่ะ 1. หยุดงาน หยุดเรียน ไม่ออกไปนอกบ้าน หรือที่พักอาศัย ไม่เดินทางไปที่ชุมชน หรือที่สาธารณะอย่างน้อย 14 วัน นับตั้งแต่วันที่เดินทางจากพื้นที่ระบาด หรือวันสุดท้ายที่สัมผัสผู้ป่วย 2. หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดบุคคลอื่นโดยเฉพาะในห้องที่ใช้เครื่องปรับอากาศต้องสวมหน้ากากอนามัยและอยู่ห่างกันไม่น้อยกว่า 2 เมตรใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวผู้สูงอายุและเด็กในบ้านโดยเด็ดขาด 3. สังเกตอาการตัวเองและวัดไข้ทุกวันถ้าหากมีไข้สูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียสร่วมกับอาการผิดปกติทางผิวหนังไอหรืออาการทางระบบทางเดินหายใจอื่นๆให้รีบไปพบแพทย์ อธิบดีกรมอนามัยยังมีคำแนะนำถึงผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามเสริมสุขภาพด้วย 3 อ เริ่มจาก 1 คือออาหารโดยผู้ปรุงประกอบอาหารในโรงพยาบาลสนามควรต้องมีความรู้ในการเลือกวัตถุดิบและวิธีการปรุงประกอบอาหารให้ถูกหลักโภชนาการมีคุณค่าทางสารอาหารรวมถึงการลดการใช้วัตถุดิบและเครื่องปรุงรสหวานมันเค็มโดยการปรุงประกอบอาหารควรเลือกที่เมนูที่เสียยากกินง่าย 2. คือออกกำลังกายหรือกิจกรรมทางกายควรจะลุกขึ้นมาขยับเส้นทุกๆ 1-2 ชั่วโมงด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อและลุกขึ้นมาขยับร่างกายเพื่อกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตเช่นการย่ำเท้ายกเข่าอยู่กับที่การยกส้นเท้าแตะก้นการย่ำเท้าแกว่งแขนอยู่กับที่รวมทั้งอย่าลืมเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อควบคู่กันไปด้วยการออกกำลังกายแบบง่ายๆเช่นการวิดพื้นการซิทอัพ และ 3 คืออารมณ์ต้องหากิจกรรมผ่อนคลายเพื่อลดภาวะเครียดเช่นฟังเพลงอ่านหนังสือดูหนังออนไลน์เล่นเกมหรือเรียนรู้สิ่งที่สนใจอาทิการทำอาหารทำงานช่างงานฝีมือผ่านช่อง YouTube เป็นต้นและควรจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 7-9 ชั่วโมงต่อวันจะช่วยทำให้ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นสภาพรู้สึกสดชื่นแจ่มใสเป็นผลดีต่ออารมณ์และความรู้สึกนอกจากนี้กรมอนามัยได้สนับสนุนการจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมโรงพยาบาลสนามโดยเน้นให้ปฏิบัติตามแนวทางการจัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมและถูกต้องตามหลักวิชาการแบ่งออกเป็น 8 ด้านได้แก่ 1. ด้านการจัดการอาคารสถานที่ 2. ด้านสุขาภิบาลอาหาร 3. ด้านการจัดการน้ำดื่มน้ำใช้ 4. ด้านสุขาภิบาลและความปลอดภัยในการซักฟอก 5. ด้านการจัดการส้วมและสิ่งปฏิกูล 6. ด้านการควบคุมสัตว์และแมลงพาหะนำโรค 7. ด้านการจัดการน้ำเสีย และ 8. ด้านการจัดการมูลฝอยติดเชื้อ โดยการพัฒนาและปรับปรุงต่อจากระบบที่มีอยู่เดิมให้มีความเหมาะสมต่อการเป็นโรงพยาบาลสนามที่สะอาด ปลอดภัย ไม่แพร่เชื้อ และไม่ก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมของชุมชนโดยรอบ กรมอนามัยมีการเก็บตัวอย่างน้ำทิ้งจากโรงพยาบาลสนามมาตรวจอย่างศูนย์ห้องปฏิบัติการกรมอนามัยเพื่อเฝ้าระวังคุณภาพน้ำทิ้งจากโรงพยาบาลสนามให้ประชาชนและชุมชนโดยรอบมีความมั่นใจในคุณภาพการจัดการสิ่งแวดล้อม